ออกแบบมาก็หลายหลังแล้วนะครับ จะเป็นบ้านเป็นรีสอร์ทบ้างนะครับ แต่เรายังไม่เคยออกแบบอะไรที่เป็นแบบ adventure adventure เลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาออกแบบอะไรที่เป็น adventure adventure แบบนี้กันมากนะครับ นี่เป็นไงบรรยากาศ อันนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไรครับ ใครเดาออกบ้างเดี๋ยวไปเจอในคลิปครับอย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับสถาปนิกบ้านๆนะครับ เรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาออกแบบโครงการหนึ่งนะครับ มันเป็นโครงการอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาช่วยกันวิเคราะห์ครับว่ามันเป็นอะไรนะ แล้วมันจะหาเงินอะไรจากโครงการนี้ได้บ้าง โครงการนี้นะฮะชื่อว่า The Camp Hill นครปฐม เอ๊ะทำไมหน้าตามันดูแปลกๆใช่ไหมมันจะเป็นอะไรเนี่ย มันมีเต็นท์อยู่ข้างในนั้นด้วยเห็นนะ เห็นเต็นท์ไหมฮะ เออ แล้วก็มีบ่อน้ำโอ้โหสามมิติทำไมมันดูอลังการขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ จากทางเข้าครับ นี่เป็นไง มีสวนสวยๆเข้าไปเลยนะครับ จัดสวนแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีทางเข้าเขียนว่าอะไรเนี่ยล็อบบี้คาเฟ่แล้วก็ The Camp เอ๊ะ คุ้นๆละ The Camp The Camp สงสัยจะเป็นลานกลางเต็นท์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่เข้ามาแล้วครับ เราค่อยๆ พาทุกคนเนี่ยครับมาที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าไป เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเหมือนล็อบบี้ แต่เราจะไม่ให้ล็อบบี้เนี่ยมองเห็นข้างในเลย แต่จะให้เห็นแบบแวบๆยั่วยวนยั่วยวนหน่อย เออ ให้มันดูเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับ ค่อยๆเดินเข้าไปผ่านตัว landscape ตัวนี้เข้าไป แต่ถ้าสมมุติว่าวันฝนตก นึกออกไหมฝนตกไม่สามารถเดินตรงนี้ได้หรอก เห็นข้างขวาไหมฮะ ตูดรถขยเยนนะฮะ ตรงนั้นนะครับเราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับ มีเป็นลานที่แบบเดินในร่มได้นะ พอเดินเข้าไปปั๊บ วันนี้วันอากาศดี เดินเข้ามาปั๊บ แล้วก็จะเดินผ่านสวนตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า The Camp Hill แล้วเราเดินทะลุมาจะเป็นอะไรครับ อันนี้มุมกว้าง อ่า เฮ้ย ชักงงๆแล้วครับว่ามันคืออะไรครับ เดี๋ยวผมมาเฉลยเลยแล้วกันนะครับว่าที่นี่ครับมันเป็นเหมือนอาคารรวมๆนะครับ มีทั้งจุดกางเต็นท์มีรีสอร์ทนะครับ มีร้านอาหารแล้วก็มีสวนเกษตรตามวิถีนะครับ อารมณ์แบบว่าพระราชกรณียกิจนะครับมาทำอยู่ตรงนี้เอออารมณ์แบบเป็นแปลงสาธิตอะไรประมาณนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับจากที่ดินของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับถุงทองไหมถุงทองอ่าถุงทองเปิดทางเข้านะครับที่ปากถุงเลยนะครับโอ้โหเป็นไงฮะเป็นไงฮะสายมูเข้ามาเปิดทางเข้าที่ปากถุงสีชมพูเข้ามาเป็นที่จอดรถตัวที่จอดรถเนี่ยครับเราทำไว้เป็นเหมือนที่จอดรถในสวนแล้วปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นเหมือนเอ่อแนวการจอดรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนปลูกต้นไม้ต้องวางแผนดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยจอดไม่ได้เสียพื้นที่นะฮะปกติแล้วเนี่ยจำมาเลยนะครับทุกคนที่จอดรถในห้างเนี่ยครับจะกว้างประมาณสองเมตรห้าสิบเล็กสุดเนี่ยก็ไม่ก็ไม่เกินสองเมตรสี่สิบแต่สองเมตรห้าสิบเป็นขนาดที่ใช้กันบ่อยๆนะครับถ้ากว้างกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีนะครับสองคันก็ไปคูณกันเอาเอง ความยาวของรถเนี่ยครับปกติก็อยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบแต่ถ้าสะดวกหน่อยก็หกเมตรไปเลยเพิ่มอีกห้าสิบเซนถ้าพื้นที่มีเหลือเฟือนะครับแต่ถ้าพื้นที่ไม่พอเนี่ยเราอาจจะลดลงมานิดนึงจากที่จอดรถครับเดินเข้ามาในตัวอาคารหลักที่เห็นเป็นสีส้มเห็นไหมฮะสีส้มตัวนี้ครับจะเป็นอาคารแบบยึกยือยึกยือยือยือไปตรงนี้จะมีทั้งร้านอาหารคาเฟ่นะครับศูนย์สัมมนาจัดประชุมตรงนี้ได้หมดเลยแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะมากางเต็นท์นะครับเราก็เดินทะลุมาข้างหลังเลยนะครับแล้วอาจจะผ่านล็อบบี้เนาะไม่ไม่ได้เราทะลุมาเลยไม่ได้เราต้องผ่านล็อบบี้ก่อนมาเช็คอินมาจ่ายตังก่อนสำคัญที่สุดครับจ่ายตังเสร็จแล้วค่อยไปที่จุดกางเต็นท์เราจะสามารถมีคนพายเรือมาส่งที่จุดกางเต็นท์ได้หรือว่าจะเดินมาตามสะพานมาที่จุดกางเต็นท์ก็ได้สมมุติว่าเราจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาจ่ายตังค์แล้วเราก็เดินมาจุดกางเต็นท์จุดกางเต็นท์เนี่ยครับจะมีอยู่สามจุดนะครับแล้วก็จะมีจุด วี ไอ พี อยู่อีกหนึ่งจุดต่างกันยังไงสมมุติว่าถ้าเราต้องมากางเต็นท์นะครับแล้วก็อาจจะเข้าตรงนี้นะฮะแล้วก็อยู่ในเกาะอันนี้เลยแล้วเราก็จะมีเส้นกั้นไว้นะครับจบแค่นี้สีส้มจะเป็นแบบเหมาเหมาหมายถึงไงมาแล้วก็เหมาเกาะไปเลยเหมาโซนไปเลยสมมุติว่าเราต้องการกางเต็นท์แต่มีความเป็นส่วนตัวนึกออกไหมเวลากางเต็นท์บางทีแบบเออเราไปครอบครัวใหญ่อะเราก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวไม่ต้องการจะไปกางร่วมกับใครตรงนี้เราสามารถเหมาเกาะได้นะครับเราเหมาเกาะได้เกาะสีส้มนี้ได้นะครับแต่ถ้าต้องการมาแบบเออมาหาเพื่อนใหม่มารวมๆกันนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็มาที่สีม่วงเกาะสีม่วงเนี่ยครับเป็นเกาะกางเต็นท์รวมเกาะกางเต็นท์รวมเนี่ยก็คือจะเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับเราจะใช้สะพานในการเชื่อมต่อกั้นขอบเขตกั้น boundary ไว้นะฮะไม่ให้เขาปนกันเออเกาะกางเต็นท์รวมเนี่ยก็จะมาปาร์ตี้มา hang out มาเอ่อมีดนตรีสดเล่นกลางคืนมีผิงไฟอะไรประมาณนี้ได้แบบนี้ครับหน้าหนาวๆเนี่ยเหมาะมากเลยมาเสร็จแล้วปั๊บตรงนี้เป็นโซน วี ไอ พี วี ไอ พี นี่จะไม่ได้กางเต็นท์ละแต่จะเป็นตัวอาคารละตัวอาคารที่ทำเป็นอาคารเหมือนคล้ายๆน็อกดาวน์เนี่ยไปตั้งเลยนะครับอยู่บนระเบียงไม้อยู่บนกลางทุ่งนาเลยส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยครับอ่าเป็นฝั่งของท่องเที่ยวที่เราทำอาคารเนี่ยครับเราไม่ได้คาดหวังแค่จะมีแค่นักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์แต่เราต้องคาดหวังขาจรเนี่ยครับแค่มากินข้าวนะครับมานั่งชิลแล้วก็มาเดินเที่ยวได้เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวได้ถ้าจะมาเป็นกรุ๊ปใหญ่มาสัมมนาก็อาจจะมาสัมมนาได้โอเคเราเห็นผังภาพรวมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในตัวนี้นะฮะเราแบ่งโซน service กันไว้แบบนี้ในเมื่อที่ดินเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นึกออกไหมเราก็ต้องมีจุด service แล้วก็มีทางที่รถวิ่งได้รอบๆเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยครับคนเดินทีนี้เดินกันไส้แตกเลยนะครับเดินจากข้างหน้ามาถึงข้างหลังเนี่ยโอ้โหกี่ร้อยเมตรเนี่ยไส้แตกลืมของอย่างหนึ่งนี่วิ่งกลับไปลำบากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็ต้องมีทาง service ไว้รอบๆนะครับเพื่อให้เขาเดินดูได้แล้วก็จะมี service point อยู่ตรงนี้นะฮะที่สามารถมาดูแลมากระจายได้นะครับโดยมีล็อบบี้กับครัวใหญ่เป็นตัวบริหารโครงการเออนึกออกไหมและไอ้ตัวคอนเซปต์ของการวางของเราเนี่ยครับในเมื่อมันชื่อ The Camp Hill ใช่ไหมตัวอาคารมันก็เลยถอดลักษณะมาเป็นรูปยึกยักยึกยักยึกยักเหมือนทรงเต็นท์อะประมาณเนี้ยทรงเต็นท์ก็คือคิดมาง่ายๆเลยเงี้ยทื่อๆเลยคือผมไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมาก็คือเห็นเต็นท์หน้าตาแบบนี้ก็เอาแบบนี้เลย <laughs> ไม่รู้ว่าใครมีไอเดียยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเราจะทำโครงการเนี่ยครับผมไม่อยากให้เราลงทีเดียวทั้งหมด เพราะเรายังไม่รู้ว่าทิศทางของโครงการเราเนี่ยมันจะ work หรือไม่ work นึกออกไหมครับ เวลาเราทำธุรกิจอะครับมันมีทั้ง work และไม่ work เออถ้ามัน work ก็โชคดีไป แต่ถ้ามันไม่ work อะโอ้โหของเหลือเต็มบ้านเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อน และถ้ามันดีเราค่อยมานั่งมองมันอย่างละเอียดว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหน อย่างเช่น โครงการนี้ครับมันมีทั้งร้านอาหาร มันมีทั้งจุดกางเต็นท์มันมีทั้งรีสอร์ทรวมๆกันอยู่ทั้งหมดเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าฝั่งไหนมันจะโตนึกออกไหมถ้านักธุรกิจที่เขาทำกันเขาก็จะลองดูก่อน จุดไม้ขีดไฟก้านแรกก่อน แล้วก็ให้ธุรกิจมันลองวิ่งดู ถ้ามันวิ่งแล้ว work เขาค่อยไปดันในฝั่งนั้น สมมุติว่าถ้ากางเต็นท์มัน work อ่ะเราก็ไปดันกางเต็นท์ซะนะครับ แต่ถ้ากางเต็นท์มัน work หรือไม่ work หรือไม่ work อะไรเงี้ยเราก็อาจจะดูว่าและอะไรมัน work ร้านอาหาร work ใช่ไหมอ่ะเราก็ไปขยายร้านอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็เลยมาทำเป็น step step แบบนี้อ่าผมเริ่มจาก step A ตัวสี A เนี่ยครับมันก็จะเป็นสีเขียวๆสะท้อนแสงตัวนี้ใช่ไหมฮะเราเริ่มช็อตแรกที่นี้ก่อนเราขุดบ่อขุดอะไรให้เรียบร้อยเลยนะใส่น้ำไปให้มันมีบรรยากาศเราทำสีเขียวก่อนสีเขียวเนี่ยเป็นแค่ร้านอาหารกับลานกางเต็นท์ลงทุนไม่เยอะลองนึกภาพไหมฮะเราลงทุนแค่สีเขียวเนี่ยไม่เยอะไม่กี่บาทหรอกแล้วเราก็จะเสียค่าขุดหน่อยค่าขุดอาจจะ control ยากนิดนึงว่ามันเท่าไหร่นะฮะเออพอเราขุดเสร็จปลูกต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ลงไปเรื่อยๆพอสีเขียวมันเริ่มโตมันเริ่มมีร้านอาหารมันเริ่มมีคนมาเช็คอินมากางเต็นท์กันได้นิดหน่อยนะครับมันโตขึ้นมามันมีเงินเข้ามาในระบบแล้วค่อยไปทำสีส้มต่อสีส้มเนี่ยครับเป็นเหมือนตัวหลังคา ตัวหลังคาที่อ่าเราขยายต่อเอ้ยร้านอาหารมันเริ่มโตเราขยายให้มีพื้นที่อาหารนั่งได้นะครับพอนั่งได้ปุ๊บเฮ้ยดีว่ะถ้ามันดีเราค่อยไปเติมสีชมพูนะครับเป็นเหมือนที่นั่งเอกเขนกมีห้องแอร์เพิ่มเพราะเวลามาอาคารแบบนี้ครับมันค่อนข้างร้อนถ้าเราไม่มีห้องแอร์เลยเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเติมเพิ่มถ้าคนมันเยอะขึ้นมีห้องสัมมนาในสีชมพูตรงปลายนู่นนะฮะตรงแถวๆเนี้ยเป็นห้องสัมมนาถ้ามันดีเราก็เปิดสัมมนาได้แต่ถ้ามันไม่ดีอย่าเพิ่งทำนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นการเหมือนลองเชิงอยู่เหมือนกันว่ามันจะ work หรือไม่ work ถัดมาเนี่ยครับพอเราทำตัวอาคารเนี่ยใน step A เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วเราทำอยู่ประมาณสักแปดชิ้นเองแปดชิ้นเนี่ยครับจะกี่บาทอะไปคูณกันเอาเองเลยแปดชิ้นเนี่ยใช้เงินกี่บาทไม่เท่าไหร่หรอกแล้วมีตัวที่จอดรถที่จอดรถเราก็แค่ปรับพื้นที่นะครับแล้วก็กั้นต้นไม้อันนี้ก็กั้นต้นไม้ได้เลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับที่จอดรถเท่าไหร่แล้วก็ไปทำล็อกตรงนี้ไว้นะครับอาคารที่หนึ่งเนี่ยครับอาคารล็อบบี้สีเหมือนสีเลมอนเนี่ยฮะตัวล็อบบี้เนี่ยเราทำอาคารประมาณร้อยกว่าตารางเมตรเพื่อเอาไว้เช็คอินไว้เป็นคาเฟ่ไว้ชงกาแฟในช็อตแรกเราขายแค่กาแฟก่อนนะครับขายแค่อาหารเล็กๆก่อนนะครับเป็น snack ก่อนแล้วก็ใช้บรรยากาศตรงนี้ก่อนอันที่สองเนี่ยครับก็เป็นศาลา ที่เอาไว้แบบเอออันนี้เป็นห้องแอร์เวลาเราออกแบบนะครับเราต้องมีห้องแอร์นะประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะนึกออกไหมเราต้องมีห้องแอร์ที่แบบคนสามารถเข้าไปนั่งได้แล้วเวลาออกแบบร้านอาหารครับเราต้องคำนึงว่าถ้าเขามาสองคนจะนั่งยังไงมาสี่คนนั่งยังไงมาหกคนมาแปดคนนั่งยังไงให้ balance มาสองคนก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนึกออกไหมฮะมาสี่คนไม่เป็นไรกลางๆมาแปดคนเสียงโคตรดังเลยเพราะฉะนั้นแปดคนกับสองคนอยู่ใกล้กันไม่ได้ตีกันไม่น่านั่งตรงนี้จำไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารพื้นที่ตรงนี้ดีๆให้เขามีกิจลักษณะอ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ออกมาทำส่วนที่สามเป็นส่วนของสวนก็ค่อยๆจัดไปนะครับค่อยๆเติมค่อยๆแต่งไปเป็นส่วนของห้องพักพนักงานสำคัญมากนะครับเราต้องมีห้องพักพนักงานให้เขาเก็บของมีคนดูแลนะครับไม่งั้นมันจะเละเทะไปหมดเลยนะครับมีครัวมีแผนที่ของเขามีห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกกระจายอยู่ตามจุดมีโรงเรือนห้องเก็บของเราจะทำสวนเราต้องมีโรงเรือนห้องเก็บของไม่งั้นรกแน่นอนนะฮะห้องน้ำห้องส้วมกระจายไปเลยในช็อตแรก step A เนี่ยเราสามารถรองรับคนได้หกสิบสอง seat ไอ้หกสิบสอง seat เนี่ยก็พอทำมาหากินได้แล้วใช่ไหมเออลงทุนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ต้องไปลองคำนวณกันดูนะครับว่าค่าก่อสร้างในแต่ละอันเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละลองคูณง่ายๆกันดูว่าตารางเมตรเท่าไหร่ก็จับคูณกันเองเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับเราจะใช้โครงสร้างแบบไหนอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปครับว่าตัวนี้ครับพื้นที่เนี่ยต่อวัสดุเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้วัสดุอะดีแค่ไหนถ้าเราใช้โครงสร้างดีมากๆค่าก่อสร้างมันก็จะแพงแต่ถ้าเราใช้แค่เป็นแบบโครงเหล็กใช้แค่แบบอารมณ์แบบเอ่อกึ่งน็อกดาวน์พวกนี้ครับราคาค่าก่อสร้างมันก็จะถูกลงมาแต่ต้องแลกกันนะครับว่าเอ่อพอราคาถูกลงมาเนี่ยวัสดุหรือการใช้งานเนี่ยมันก็จะ drop ด้วยและอย่าลืมว่าตรงนี้ครับมันเป็นเหมือนอาคารสาธารณะ มันมีคนใช้งานตลอดเวลาเราต้องชั่งน้ำหนักเอาเองครับว่าถ้าเราลงโครงสร้างจริงจังสามารถรับคนได้แบบปึ๊กๆก็โอเคใช้ยาวแต่ถ้าเราสร้างโครงสร้างชั่วคราวเราอาจจะต้องมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันที่มันฮอตก็ได้แต่ธุรกิจนะครับเราต้องชั่งน้ำหนักเอาเองว่าเราจะเดินในทิศทางไหนถ้าสมมุติว่าลงใหญ่ไปปุ๊บแล้วมันไม่ work ล่ะโอ้โหตอนนี้ก็เจ็บหนักใช่ไหมเอออันนี้ก็ต้องลองชั่งดูนะครับอย่างในช็อตเนี้ยครับถ้าเต็มฟอร์มของเขาเนี่ยหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยก็คือมีตัวข้างขวาเนี่ยเป็นล็อบบี้มีตัวข้างซ้ายเนี่ยเป็นร้านอาหารมีลานมีตรงกลางเนี่ยเอาไว้ให้ลูกๆครับเวลามาครอบครัวใหญ่ก็จะมีต้องมีพื้นที่ให้เด็กใช่ไหมไม่งั้นเด็กไม่มีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับเป็นเหมือน boundary ขอบเขตที่เดี๋ยวเราจะกั้นแนวกั้นแนวให้เด็กอยู่ในนี้เลยเป็นเหมือนเออสนามเด็กเล่นของเด็กนะครับมีคนดูแลแต่ถ้าในช็อตแรกเรายังไม่ต้องการเต็มฟอร์มไอ้ก้อนเนี้ยครับเรายังไม่ทำอย่างที่บอกเราเช็ค rate ดูก่อนว่าไอ้ rate หกสิบสอง seat เนี่ย work ไหม work ค่อยขยายไม่ work ยังไม่ต้องขยายมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วก็จะมีสวนมีอะไรพวกนี้ก็ค่อยๆแต่งไปค่อยๆเติมไปเราวางผัง master plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหมก็ค่อยๆเติมไปถ้าเราเติมเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ครับในมุมของถ้าเรามีห้องสัมมนา มีห้องทุกอย่างเรียบร้อย เต็มฟอร์มมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเรายังไม่มีห้องสัมมนา ตรงเนี้ยเรายังไม่ทำในช็อตแรกนะครับ เราเอานี้ออกไปก็เป็นแบบนี้ ก็เป็นไง ก็โอเค รับได้ หกสิบสอง seat แบบในร่มนะ อันนี้ข้างนอกอีกเพียบนะ เป็นร้อยนะ เป็นร้อย seat นะครับ ผมจะบอกไอเดียในการทำร้านอาหารเลยนะ ว่าการทำร้านทำคาเฟ่ให้ถ่ายรูปอะไม่ใช่เรื่องผิด แต่อย่าลืมนะครับ เวลาเขามาถ่ายรูปเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายทุกๆครั้งหรอก คนที่จะมาร้านอาหารและสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จกอบโกยเงินได้เนี่ย คือเขาต้องมาใช้บริการเราบ่อยๆ มาทำซ้ำมาทำแล้วบอกต่อ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารต้องอร่อยนะครับ ใครๆก็รู้อยู่แล้วที่นั่งต้องสบาย การเข้าถึงต้องสะดวก ทำยังไงก็ได้ครับ ให้เขาเป็นเหมือน community ที่แบบนึกถึงวันหยุดแล้วก็อยากมาอีก อยากมาซ้ำไม่ใช่แค่อยากมาเพื่อถ่ายรูป อันนี้ก็เป็น step B นะที่เราเริ่มทำกัน พอ step B มันดี ถ้ามันดีนะ ผมย้ำหลายรอบนะว่าถ้ามันดี ถ้ามันไม่ดีก็จบแค่นี้แล้วก็เจ็บน้อยนะครับ ถ้าอาหารอร่อยยังไงก็มาครับ ร้านขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงอ่ะ อาหารอร่อยอ่ะยังไงคนก็มา ปกติครับเวลาทำธุรกิจแบบนี้เขาจะมีฐานลูกค้าอยู่แล้ว เช่นกลุ่มทัวร์ที่เขาจะพาทัวร์มาอยู่แล้วเขาทำบริษัททัวร์เขาทำพื้นที่เพื่อรองรับกลุ่มทัวร์ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบคนทั่วๆไปแบบเราครับ เราไม่ได้มีธุรกิจแบบนี้ เราไม่ได้มีสายป่านแบบนี้ เราอาจจะต้องบริหารโครงการนะครับทำ step by step ไป